ออปติมัสต่อสู้กับเมกาทรอนให้เสียงภาษาไทยโดย ในวันหนึ่งการสิ้นโลกของวิบัติก็ได้เกิดขึ้น เอื้อปี เอื้อ เฮ้อ ฉันต้องยึด ครองดาวไซเบอร์ตอนให้ได้ แก วันนี้เดี๋ยวนี้ เฮ้ย นี่ เออ เออเออ โคตรเจ็บ เออไม่ เออ เออ ฮะ ไปดีกว่า เฮ้ยพี่เมกาทอน เฮ้ยแม็กเฮ้ยไปสตาร์เว็บตามฉันมา ครับเมกาทอน ท่านผู้นำ ใช่ครับ ฉันต้องกำจัดออปติมัส ดีมากถ้าฉันได้ฆ่าออปติมัส ฉันจะได้สปาร์คมันมาเข้าใจไหม ไปตามหาออปติมัสมาเดี๋ยวนี้ ไม่ แกไม่สามารถห้ามข้าได้หรอก เปลี่ยนเป็นออปติมัสพราม วันหนึ่งเรียกว่าสองเราปล่อยรถออปติมัสแล้วครับ แปลงร่างโอ้ย ไหน ว้าว แกเมกาทอน โดน ฉันจะกำจัดแกแปลงร่างไปเลย แหม แน่แน่ ล่วงไปซะ เออ แน่แน่แน่ ฉันมาแล้วจ้า รู้จักรุ่นพี่ออปติมัสสุดแกร่งไหม นี่ชนเลย เอ้ย ใต้หวังขา ฮึดชนอีก ฮึดหลบ หลบฮึบกระโดด นี่รีรถนี่แน่ นี่ นี่แน่เอ้ย นี่แน่นี่ นี่นี่นี่แน่นี่แน่กล้ามาทำบับเบิ้ลบีเออ ไม่
One shall stand,
นายตายแน่
one shall fall.
นายต้องไปลูก
Why throw away your
ไม่เว้ยฉันไม่ใช่ลูกพี่แก
That's a question you should ask yourself, Megatron.
งั้นก็มันหนึ่งหนึ่งกันฉันใช้มงใจ ฉันใช้มังไม่ฉันใช้มังกรฉันโหดกว่าของแกได้ตื่นไหมตื่นสิฉันไม่ได้ตื่นนะเออ เออ ไงจ๊ะ ปืนเอ้ย นี่แน่ หมัดมนุษย์เงือก ดาบ นี่แน่ อะไร เอ้ย มันมีอาวุธ เออ หน้าอก เอ้ย นี่แน่เมกะทรอน เอ้ย หยุดนะ เอ้ย นี่ เอ้ย ไม่โดน นี่ แก โดนแน่ นี่แน่ เออ แก เอ้ย เออ แกตาย เอ้ย เอ้ย นี่แน่ตัดแม่ง ไม่ ไม่ งงนี่เอ้ย เออ อะไรอ่ะ เยี่ยมมากเลยออปติมัส อ่ะ เฮ้ย มันเป็นปืนยักษ์ อือหือ
เราไปให้ปู่ทำไหม
ฮะ เจ้าเมกะทรอน
No more Optimus
ไม่ออปติมัส ฉันจะไปยึดครองโลกแล้ว
I beg of you.
เข้าใจไหม
You
แก
are without
ทำร้ายฉัน
Now plead for
แกทำร้ายลูกน้องลูกพี่ฉัน
Of sterner stuff.
ลาก่อน เออฝังไม่แม่ง ไปละ
เอ็งชอบใครที่สุด
ไป เออ จบคลิปครับ อย่าลืมกด subscribe ด้วย